ยี่สิบใบพี่
Final round งานแข่ง Vanguard Overdress นะคะ ระหว่างสโตยเคียแมกโนเลียนะ ที่เป็น skin deck ของคาบูโตะนะคะ กับ deck ดราก้อนเอมไพร์ โอเวอร์ลอร์ด
ไม่ให้ติดได้ไหม
อืม
อุ้ยอ๋ออันนี้ผมจะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะเมื่อกี้ผม
เริ่มก่อน
คอยเริ่มก่อนโอเคอ่ะเข้า
ใช่ครับ
turn จั่ว
ครับผม
ผมทิ้งร้อยล้านเลย หยอกหยอกทิ้งคนนี้ครับ skill บอกว่าโดนทิ้งจากมือเอาเข้า
ครับผม
soul ผ่านเลย
เปลี่ยนเพลงเป็นหมอลำ
เข้าเดินจั่วครับ อันนี้มาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ถึงถึงไปแล้ว
ถึงแล้วแค่แค่
ทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งคนนี้ครับ
เชี่ย
และเป็นเกณฑ์หนึ่ง
อีกา
เกือบฟัง
skill เกณฑ์ศูนย์ครับจั่วหนึ่ง
อันเดียวเดียว
จากนั้น skill เกณฑ์หนึ่งครับอ่า soul blast หนึ่งจั่วสองครับทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ขอขอขอใช้พื้นที่
turn นี้ไม่มีออเดอร์นะ
โอ้ยเชี่ย
จั่วหนึ่งจั่วสองครับ
ดี ซี ไอ ไม่แตกไม่มีออเดอร์
ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ
มือเยอะจังวะ
เอ้ย
อ่าเริ่มหลังจั่วหนึ่งแล้วก็จั่วอีกสอง skill เกณฑ์หนึ่งครับ
เก่งมาจากไหนวะเนี่ย
มือเยอะจังวะ
ใช่เท่ากับจะได้จั่วสามใบตอนเนี้ย
เยอะเกินไปผ่านเลยไหมหรือว่าตี
อ่าขอตีก่อนนะ
ผมจะตีจริงเหรอให้ dam เลยเหรอ
คิดแป๊บนึงครับ
โดนไหมแล้วครับ
นั่นน่ะสิ
มึงขึ้นมาให้ทิ้งใช่ไหมเนี่ยไม่
แต่ถ้าตีเขาได้ พี จี แต่
แล้วอีกใบดิ มาแล้ว
อ๋อ
จูดิบุ
คิดสักครู่นะครับ
ไปเลย
เด็กขี้ผมใช้ พี จี ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ไหล
ใช้กระจกกันได้เพราะว่าเกสีแมกโนเลียครับมันเป็นที่บันได
โอ้ย
กลัวเขาหากระจก หาพีจีไม่กลัวกลัวหากระจก
ไปแล้วหนึ่ง
งั้นผ่านเลยไหม
เออนอนที่เกอร์ที่แรง
จบเลยนะ
เข้า turn จั่วครับ
มาก นอนที่เกอร์
ทิ้งมือ
โอเคครับ
ไลท์ในฮาเลม
เว้นคนละ turn ไหมครับหรือ
ห้ามทิ้งอะไรได้เราทำไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่เว้นด้วย ไม่กล้าทำรับเลย
คิวพลังข้าง
เอาเลย
รับหนึ่ง damage ครับ พี จี ครับ
ข้างยี่สิบ
เชี่ย
ทางยี่สิบของหมื่นห้าเป็นยี่สิบ
ขอหมื่นห้าหน่อย
แข่งกันได้ยังไงวะเจอคนจริงขนาดนี้กูจะบ้าตาย
สาม ให้หมื่นห้าครับ
ผ่านเลย
เอ่อทิกเกอร์
เข้า turn จั่วครับ
ไลท์บัสเตอร์เบลสกิล
อือหือทิ้งครับ
สโล
และเป็นเกรดสอง
ตอนนี้
skill เกรดสองครับ เลือกหยิบ normal order จากแบบหนึ่งใบขึ้นมือครับหยิบคนนี้
ตอนจอนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อีกาสองตัวแล้ว
น่าจะงอนตอนที่หนีไปลาชิเวล
จากนั้นอีกาสองตัว
เล่นเก่ง จัว
ผ่าน turn
คงไม่จำเป็นอ่ะ
มันจะเผาแถวได้เลยเผาปล่อยผ่านกัน
โอเค ไล่ออเดอร์คนนี้เลยครับ
เห็นเป็นเรื่องหรือว่ากีได้แล้ว
soul blast หนึ่ง
ชุบเกียร์หนึ่งแน่เลย
เปิดสามครับโม่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันต้องโม่อะไร มันจะเป็นต้องโม่ตัวเนี้ย น่าจะได้ชุบเจนหนึ่งแล้วครับ ไม่มีเกรดอื่นแล้ว
เกียร์ล่าง โซบาสหนึ่งรีพายตัวเองพัตชาร์จแวนบอกห้าพัน ไม่ชนอีกแล้วทำอะไรนะต้องทำอะไรวะ
ต้องชุบเป็นเกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่งเคยเล่นออเดอร์ครับ
เมื่อกี้ทิ้งอย่าง
ตัวนี้จะบวกสองพัน
ก็สองพันโอเคเดี๋ยวตั้งให้ให้เล่มๆเลย
ต้องก็ต้องตั้งใจดูเลยใช่ไหม
ชาร์จหนึ่ง
ชาร์จตุ๊บ
จากนั้น
ไดโอเวอร์ตอนนี้เลย
ไม่มีอะไรเลย คนนี้หมื่นตีข้างครับ
ไม่พลาดเลยเนี่ย
เฮ้ยรัดด้วย
พลาดเลยเนี่ย
คนนี้หมื่นตีข้างครับ
ไม่น่าเสียเยอะขนาดนี้ เสียมือเยอะเกินเนี่ยเสียดายอ่ะ
จบไปแล้วครับ
โลก
ไลครับโอเวอร์ลอด
ครับผม
เตะออกมาข้างโซวัตห้าพันห้าพัน
อยู่งั้นแหละเติมคิว
ครับผม
มาเลยไม่รีบ
ที่ผมกันไว้ผมจะแห่พี่เธอนี้แหละ
ไม่ลุกเหรอครับ
คิง อุ้ยโอ้โหบูลลี่อย่างนี้สิบแปดเลย
ฮิตไม่ฮิตก็ไม่มีอะไรครับไม่มี damage
ไม่มี แต่ไดคีคีโอ
คิดแป๊บนะครับสิบแปดสิบแปดขอดูออเดอร์แป๊บ
เอาอะไรมาเก่ง ยิงเพนคิลเลอร์
สิบแปด
โซไม่มีอย่าเพิ่งคิดจะกดอ่า
ใส่มาทำไมไม่รู้ มาเจตตี้
ไม่กล้าครับรับเลย
บอร์ดครับ
ดอดแฟนทอม
ฟอนต์หน้าหมื่น
ครับผม หนึ่ง damage ครับมังกรกระดูก จบเสร็จแล้วครับอ่าไม่ใช่
เมื่อตีครับปัดห้าพันเป็นโอเวอร์ลอดยี่ห้า
<laughs> รับ ต้องบาต้องอะไรไม่ต้องใช่ไหมโอเค
ไม่ต้องครับขอแค่เมื่อตีเลย
ยี่ห้า
แต่เขาว่าเกิดเมื่อตัวนี้ตีเฮิร์ดแวนเป็นโอเวอร์ลอดปัดห้าพันเลย
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ดังนั้นเราจะใช้วิธีโบราณ
ไม่กล้าครับรับเลยรับก่อนอุ้ย
ข้างนี้ยี่ห้าเหมือนกันเลย
ไม่รีบเล่นอยู่
มังกรกระดูก
ขอ
แล้ว
สองใบ
สองหมื่น
ไอ้เชี่ยเกตหนึ่งไม่มีลืม
ไม่กล้าครับรับเลย ไม่มีฮิวให้เลยเหรอ
ผ่านเลย
นั่นแหละ
stand and draw ครับ
ไม่ยิงนะ
โหไม่มีอะไรให้เลย
ตีข้างแล้วไม่เข้า อ่ะตีลงห้าพัน
หลักๆมีมังกรกระดูก
สิบห้า
ทิ้งคนนี้ครับ และเป็นเกียรติสาม
อืมแมกโนเลียร่างทอง ร่างคาบูตูด
มาเจมันบวกดีด้วย
skill ครับอีกาเปิดสองคนนี้ เดี๋ยวสลับตำแหน่ง
เท่าไหร่
สิบห้า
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 โอเวอร์ออกไปแล้ว ยี่ห้าใช่ไหมครับ อันนี้ยี่แปด
เฮ้ยโลกเออสองลูก
ไม่มีเลยมังกรกระดูกอยู่โน่นหมดเลย
คุณโลกด้วย
ผมมีศูนย์แนม
ไม่เล่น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 
ไล่ออเดอร์ครับ
อุ้ยเชีย น่าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
counter blast มังกรกระดูก
เหี้ยเลยวะ
โอ้
จากนั้นจั่วก่อนหนึ่งใบครับ
พูดอะไรเนี่ย
จากนั้นสอง top ครับเลือกไว้บนหรือเลือกจะทิ้งครับเลือกไว้บนครับ
แสดงว่าทิกเกอร์ เจอที่เราสดาแล้วกู
เล่นออเดอร์ครับคนนี้บวกสองพัน
อ๋อจะตีจากข้างหลังอ๋อจะใช้บอลฟรี
ใช่ ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่อยากรีบอ่ะเอา สิบสามครับตีในฮาเลมครับ ได้ครับ ฮิวพลังให้ ให้คนนี้ครับ
Second check
สักครู่นะครับ ถูกแล้วโอเค ได้ที่สองครับดิดออเดอร์ ก็ถึงแมกโนเลียครับ counter blast หนึ่ง ไอ้เมื่อกี้ฮิวนะครับ ฮิวหนึ่ง damage จากนั้น counter blast มังกรกระดูก บวกห้าพันตีจากทางหลังได้ครับ สิบห้า สิบห้าตีข้างก่อนครับ คนนี้สิบสามตี van ครับ คนนี้ยี่สิบสามตี van ครับ จบเสร็จแล้วครับอุ้ยเดียนสองใบ
อันนี้เครียดแล้วเนี่ย ไลเดียน
ครับผมแต่เหลืออีกใบเดียวครับผมเหลืออีกใบเดียว
ขออนุญาตได้ไหม ขอได้ไหมขอเถอะ
ได้
มันไม่ไหววะเห็นแล้วมันขัดใจ
ได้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 
เข้ามา ท้าทายระบบ
ไม่หวั่นเสียง
สิบแปด
สิบแปดฮิตไม่ฮิตก็ลุก
ไดโอเวอร์
สิบแปดฮิตไม่ฮิตก็ลุกสิบแปด
ก็ฮิวเกอร์ ยี่ห้า
เราจะได้โอเวอร์ด้วย
อันนี้ขู่ขู่เลยไดโอเวอร์
ใช้ก่อน ใช้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้
สี่สิบ
สวัสดหนึ่งครับจั่ว จั่วหนึ่ง
หลุมมีสองใบเป็น
สองแปด
บวกหมื่นเนาะ ไม่สองแปดดิอันนี้อยู่อันนี้ออร์โซนไม่อยู่ใบไม่ใช่หรอ
ใช่ อ่ามันไล่ปุ๊บมันลง drop ครับผม
ใช่หรอ
ใช่ครับไล่ปุ๊บมันลง drop มันเป็น bid order ครับ
อีกหมื่นนึง
ครับผม แล้วก็จะเป็น
ได้เดียวเข้า
นับสิต้องใช้อะไรบ้าง
สองแปดเดี๋ยวสักครู่นับเดี๋ยวการ์ดเพิ่ม
ห้าพันสองได
เอ้ย
สองแปดตอนนี้สิบแปด
สี่หมื่น
แต่ว่าเดี๋ยวโอเวอร์ไปดี
สี่ห้า
ขู่โอเวอร์อยู่เรื่อยเลย
เอ้าเมื่อกี้มีคนโดนไปแล้วเนี่ย บอกแล้วโอเวอร์ไม่ฟัง
ไปโดฮิว
สิบแปดอันนี้สองแปด
โอเนโดเทิร์ดโอ้ไอ้สัส
อ่าจัดมาครับโอเวอร์เข้า
เออโซดาไร
คีย์ครับ
ตัวนึง
ให้แวนหรือให้ข้างครับ
โซดา
คีย์แวนพลังข้าง
โอ้
บอร์ดครับ
โอเค
หนึ่งบาทครับ ทิ้งนี้ได้ได้ให้เลย
ไม่กดเทคสักใบ
ครับผม
สิบแปดสองคี
สิบแปดสองคีแต่รอบนี้แหละน่าจะเป็นโอเวอร์ สิบแปดสองคีแต่โซไม่มีแล้ว
ยี่สิบ อืม
ไม่เอาดีกว่าอันนี้
สามสาม
ทิ้งเป็น bid order ครับ
คิวครับดึงไม่ได้
ครับผม
พลังข้าง บอร์ดครับ
โอ้ย
สามสิบตีแวนขอสองหมื่น
ไม่ให้ครับรับ เมเปิลครับ
อ่ะ skill ครับ retire ยิงคิซาคุ ยิงคนนี้ครับ จั่วหนึ่ง
ครับผม
ผ่านเลย
stand and draw ครับ นี่ถึงมาพอดี
สามหมื่น
ride ครับแมกโนเลีย
ทำไมก็ไม่มีอะไรเล่นดิ
ไม่ใช่ skill โดดจากโตครับ
กลับมากลับมา
เราจะเล่นอะไรอ่ะ
ตีไม่เข้าเลยตีไม่เข้า
อ้าวเมเปิลอยู่นู่น
ขอสองหมื่นเท่านั้น
รู้ตัวไหมว่าขอเยอะมาก
มีเกรดศูนย์เกรดหนึ่ง เกรดสองอันนี้เป็นลายลาย อันนี้ออกจากเกม
ออกจากเกมขอเอานี่นะให้เห็นขนาดเพราะว่าเดี๋ยวออกมุมกล้องเดี๋ยวโดน
ครับผมได้ครับได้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 ครับ ครับผม ทำไมเรียมีน้อยจังเลยตอนนี้ ไล่ออเดอร์ครับ หนึ่ง counter blast
ยังตีเพออีกเหรอ
จั่วก่อนหนึ่งใบครับ
เก่งเกินพี่ชาย
จากนั้นสอง top ครับ
ไม่ติดทิกเกอร์ด้วย
เอาไว้ ไว้บนครับ
คนอย่างนี้
เห็นการเล่นออเดอร์ครับ โดด
อ๋อมันก็เบสเหลือกี่ใบแล้วเนี่ย
เลือกเป็นบวกหมื่น
เหลือใบเดียวในเด็กไอเชี่ยไปแล้ว เวท
พอไม่ชอบเลยมีเลียแค่นี้ ทำไมเหลือเลียแค่นี้ล่ะลูก
สามหมื่น
สลับตำแหน่งดีกว่า
สามหมื่น
เออว่ะมันยืน
เธอจัว
คนนี้สิบแปดคนนี้สองหมื่น
เพอร์โซนาไล
สิบแปดตี van ครับ
โอ้ย
สิบสามตี van ครับ
เข้าสองลูก
มือเยอะเหลือเกิน
ได้หนึ่งครับไม่มีอะไรได้สองก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอ่ะมีแค่นี้
ได้สามก็ไม่มีอะไร สิบแปดตี van ครับ สองหมื่นตี van ครับ จบเธอแล้วครับ
สามหมื่นสามสามได้
ไม่กี่ใบครับ
สองสี่หกแปดเก้าเก้าใบครับ
อันนี้สี่สาม
เท่านี้ไม่เพิ่มครับ
สามหมื่นสาม
ครับผม
พอเลย
ครับ
หลุมเกินอยู่แล้วตัดสองพัน
ครับผม
อ่าตอนนี้ห่างกันหมื่นเดียว
สิบแปด
สิบแปด
อีกหมื่นห้า
over ยังไม่ออกสิบแปด over ยังไม่ออกแปด
ตอนนี้สี่สิบห้า
รอบนี้ได้คีย์ก่อนรอบสองได้โอเวอร์คี
เอ้ย
คีย์ออกมาสามใบ
อ่ะอ่ะแล้ว
สิบแปดหนึ่งได้เป็นสองแปด
โอ้ดูถูกว่าได้หนึ่งได
ไม่ครับหมายถึงว่าคำนวณว่าถ้านับเป็นหนึ่งได้จะเป็นสองแปด
ตกใจหมด
อันนี้หนึ่งได้อันนี้ over เข้าครับ
ที่ไว้ที่สี่
มิด
มา
บอร์ดครับบอร์ด
ครับโอเค
หนึ่งบาทเลย
ไม่นะ
ครับผม
คิดสักครู่
ครับ
ตัวหนึ่ง
ข้างนี้สิบอ่ะ
รับฮิวแล้ว
มี เออนั่นดิ
สิบแปดสิบสามสามเอ็ดครับเบา
เหตุผลการใช้ตัวเอง
over เข้าครับ
ๆบอร์ด บอร์ด
เฮ้
เก่งนะนี่ตัวหนึ่งพันหนึ่ง
เอ้ยไม่เอาผ่านเลย ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยลืมไปไม่ไม่ช่วยดีกว่า
<laughs> ช่วยด้วย ครับ stand and draw ครับ
ช่วยทำไมลืมไป จะใจดีเฉยเลยอยากเป็นคนดี
ride ครับ skill แมกโนเลียครับอ่าเมื่อลงสนามครับโดดแมกโนเลียจาก soul ลง rear ครับ จากนั้นดู rear แป๊บหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้ว อ่าไล่ออเดอร์ครับหนึ่ง counter blast จั่วก่อนหนึ่งใบครับ จากนั้นสับ top ครับเลือกไว้บนครับ
แปดเลยเหรอ
เห็นจะเล่นออเดอร์ไม่มีอะไร จากนั้น call ครับ
ห้าพันหมดเลย
หนึ่งตอนเงียบพังเด็ก
หมื่นแล้ว
ลุ้นกันนะว่าเราชนะหรือไม่
อื
นี่สิบแปด
ม ตอนนี้เหลือห้าพันห้าพันลงมา
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ด
ไม่มีแล้วนะ battle เลย
อันนี้สิบปะ
ใช่ครับสิบ มือมีกี่ใบ
สองสี่หกแปด
สิบเหรอ ขึ้นได้วันเดียว
อ่าหมดแล้ว
ตีแวนไม่เข้า
หิวหมดแล้วหิวหมดแล้ว
โอเคเอาข้างหลังตีก่อนสิบแปดตีแวนการ์ดครับ
จั่วหิวสอง
ตกต่อรอดเลยคีย์พลังแวนครับ
กลัวจีจีจีแล้วตายเลย
เงียบทางเด็ก
โอเค
แต่พี่ยังไม่
วันนี้หมื่นสองสาม
หมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปด
ผสมผสมมันยาเจอคี
ไม่น่าลงมา
เอาอะไรมาเล่น
ไปเจอประสบการณ์จากแข่งใหญ่
อะไรสองทับแล้วเอาแวนตีก่อนครับสิบสามตีแวน
จีจีใส่เลย
ผสมปัญญาบวกผสมปัญญาโจคีสุดยอด
ผมขอสามได้แล้ว อันนี้สี่สาม
สามแปด
ก็บอกว่าไม่ต้องลุก
สองแปดสามแปดอ๋อฟอนเทคใช่ไหมครับสี่สาม
ใช่คอนเทคสี่สาม
เออเดี๋ยวดูก่อน
มันยาสร้าง
ฟอนครับแถวหน้าบวกหมื่น
ว่า
อ่าผมต้องลุกสินะ
ได้ครับ
โอเคไม่เข้าแล้ว
หยุดออเดอร์
เออ
อันนี้จะสองหมื่นสองหมื่นสามเข้าแค่เลนนี้เลนเดียวที่เหลือไม่เข้า
โต๊ะมีแค่นี้แหละ
สองหมื่นตีข้างครับ สองแปดตีแวนครับ
โอเค
ขอห้าบาทอ่ะ ให้หมื่นห้าเลยใจดี
สองสามโอเค
โอเคแค่นี้แหละ
จบแค่แล้วครับ
ผ่านนะ เข้าเทิร์นจั่วครับ
ยังลง
เหลือห้าพัน
ครับ
คอนี้ฮาเลมครับโซบ้าหนึ่ง
ครับ
ปัดหมื่นปัดห้าพัน
เป็น
ขอหน่อยขอหน่อยนานทีได้แอคบ้าง
ไม่มีการรีไทร์
หวดเลย สามเอ็ดครับ
เท่าไหร่นะครับ
สามเอ็ด
สามเอ็ด
เหลือ พี จี ในมือสองใบนี่
อ่าผมพร้อมแล้ว เด็กโคตร
ออเดอร์บิดหนึ่งเกียร์สี่ในมือหนึ่ง
มาเอาคู่ขี้
เกียร์สามหมดแล้ว
คู่นะ อ่ะขี้ผมเริ่มหลัง
ไล่บิดออเดอร์ก่อนครับขอหา พี จี ขึ้นมือก่อน
โอ้ยมีอยู่แล้วจะหาทำไมอีก
จวดหนึ่งครับจากนั้น
มีไหน
เป็น
ยี่แปด
เอามาใช้
ยี่แปดครับอ่าตีเท่าไหร่ครับ
สาม สามเอ็ด
ยี่แปด สามเอ็ดสี่สิบเอ็ด
โอ้โหตัวเริ่มตัวนี้ด้วยผมไม่มีลูกโป่งซะด้วย
ยี่แปด สี่สิบสามอันนี้จะเป็นสองได ครับผมเท่านี้ก่อนครับสองไดครับ
บอร์ดครับ บอร์ด
ดีดีมากเลยครับ
หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ครับ
ครับผม
อ่ามา
ทิ้งมือหนึ่ง
ห้าบาทสาม ห้าห้ายี่สิบสองยี่สิบสามลุกมาสองสาม
อ่าเลย
สองสามมือมีบิดมีพีจีสองสามสามสามสี่สองเก้าพัน
ฟ้าเลย เพราะว่าผมว่าเจเด็กพิษครับแพ้เลย
จบสิบตกต่อ
ติดพิษแพ้เลย เริ่มเลยครับเพราะหัวเริ่มหนัก
ข้างนี้ครับ ยี่สิบสามพอร์ตแวน
ยี่สิบสาม
เออ
ยี่สิบสามเป็นสามสาม
คือเริ่มว่าเทิร์นคิวด้วยนะเขาเริ่มก่อนติดพิษตายเลย
ยี่สิบแปดสามแปดสี่แปดครับ
อ๋อ
โอเวอร์นะ คีย์ครับ
เอาผมก็วางตัวเดียว
แค่ข้างนี้
แต่ว่าเขาเพิ่งเริ่มเล่นตาแรกไงตาแรกคือติดฮิตชนะเลย
บอกครับ
ผมยัง
สองสี่ห้า
สิบห้าแวน
ไม่ทันเล่นอะไรเลยผมแพ้เลย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้
สิบห้า van
สิบเก้าสิบเก้าสิบสามสิบเก้าสามสามสองครับ
สามสอง front text ครับสามสาม
ก่อนมีอะไรด้อนไหม
สิบห้าแวน ขอห้าบาท
ไม่กะปล่อยครับ ฮิวพลังวันเอ่อฮิวพลังแวนครับ
คิวไม่ได้ ผ่านเลยครับ
stand and draw ครับ ไลแมกโนเลียครับไม่ใช่เทค
มีอีกูดอีกเปล่า
ตายด้วย
ไม่มีไม่มีอะไร ไล่เอาได้สองพอครับอ่ะเดี๋ยว พอก่อนไหม เมื่อมีกี่ใบครับ
สองสี่หกแปดครับ
อ่ะหนีได้
ถูกครับไล่เอาได้เลย
แรกยังหนีได้อยู่
หนึ่ง counter blast ครับ จั่วก่อนหนึ่งใบครับ
มานะ
จากนั้นสอง top ครับเลือกไว้บนครับ
ขึ้นตัวจะลงมายังไง
ขอดูหลุมได้ไหม
ครับผม
หมดเลย
แดมมีอีทิกครับ
เพื่อความถึก
แดมมีทิกหนึ่งใบสองใบครับ
สี่หกแปดสิบสิบเอ็ดมือหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองคีย์ออกมาสองสาม ตอนนั้นมีกี่ใบครับคี
อาตันเลย
หนึ่งใบครับ
คีย์สี่ฟอนต์หก ฟอนต์ออกมาแล้วเยอะอยู่คีย์ออกมาห้า
ผ่านเลยครับ
คีย์ในกองใบหนึ่ง
ใส่มาใบเดียวมันยังขึ้นมันเป็นตัวเริ่มอีกเนาะ
โอเค
อันนี้ดูเสร็จแล้วครับสลับตำแหน่งครับ แล้วก็ แวนตี้เปิดอะไรครับ
พลังงานสืบทอด
คิดสักครู่นะเลขอื่นเท่าไหร่บ้างนะพลังหน่อย
ครับผม อะไรนะครับ
เท่าไหร่บ้างที่เหลือ
อันนี้สิบสามสิบแปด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 แล้วก็อันนี้แมกโนเลแจกห้าพันเป็นหมื่นครับผม
เก้าแวนเปิดแสดงว่าไดฟอน สองได
ตัดเลย
สามไดครับ
ไก่ไป
สามได้เข้า
ฟอนต์กับห้าพันเป็นสามได สามไดเข้านะ
ครับผม ฮิวพาวให้ข้างนี้ครับ ฮิวอ่าฮิวเมเปิลครับ ได้ที่สองครับ
แปลงร่าง
พีจีครับได้ที่สามครับปกติ สิบแปด van ครับขอหมื่น สิบแปด van ครับขอหมื่น สิบแปด van ครับขอหมื่น
เหลือกี่เวฟครับ
เลขสองครับ สิบแปด van ครับขออีกหมื่น <laughs> อยู่บนมือนี่เองกลัวตั้งนาน คนนี้แม่งจะเจ็บห้าพัน อ่ามัน อ๋อมันกัดเลียได้ด้วยใช่ไหมครับขอ
ใช่ครับขอแค่ van เป็นเกรดสี่
ขออ่านหน่อยได้ไหมครับ
ไม่รู้ว่าไม่รู้
ผมก็ไม่เคยใช้
element บอกว่าขอแค่ van เป็นเกรดสี่
ไปแบบไหนครับ
ถ้ามันเกิดของคู่แข่งมี triple drive สามารถใช้ความสามารถนี้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่า
ใช่
cost อ๋อครับผม
ผ่านนะ
โอเคครับผ่านครับ
เข้า turn จั่วจั่วเพิ่มไป
กระโจนคนละใบสองใบแล้ว
ครับผม
คนละใบแล้วเรียบร้อย
แต่ผมเหลือสี่ dam
คิดก่อน
ครับผม over ออกแล้วด้วยตีได้สองครั้ง
อ่าอันนี้ผมจำได้อันนี้ เทียบเท่า เอาเลยค่ะ
แดมหนึ่ง
ครับผม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคลิกในกล่องเหลือสี่ใบ
ถ้า over ออกไปแล้วก็ไม่กลัวแล้วครับ <laughs> จริงในกอง
แค่นั้น
ครับผม
สองสี่หกเจ็ดไม่มีเสพ
เอาเว้ย
เฮ้ย
สิบแปดครับ
โต้มาตีแล้ว
เป็น ตี พี จี ครับ
ได้บอร์ดครับ
ครับผม
ได้บอร์ด
อยากรู้รู้เลยครับ
มันเป็นอะไรกับ
บาร์หนึ่งครับ
ครับผม
ชิงมือชิสคุ
ครับ
ไม่แล้ว
ยี่หก
พี จี อีกรอบครับ
สองรอบไม่เจอเลยนะ
ได้บอร์ดครับคีย์ครับ
โอเคครับ
แรงอ่ะ
คิดสักครู่นะ
ครับผม
เมื่อกี่ใบ
สามใบครับ
เล่นต่อไม่ได้อ่ะ ต้องรอให้ตัวนี้ตายอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยไม่เคยหลุด top แปด ไม่เคยขึ้นจาก top แปดเลยไปเที่ยว ได้แค่นี้
เท่าไหร่ครับ
ติดได้สูงสุดเสียไป
สิบหกสิบหกยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าขอสองหมื่น
ฟอนเทคครับ
อยู่ไหน
ผ่านเลย
stand and draw ครับ
เฮ้ย
น่าจะชนะแล้ว เมื่อกี้ได้บอก
หนึ่งสองสาม คิวในกองใบหนึ่ง
ครับผม ไม่ทำอะไรแล้วครับตีเลย
ตายปล่อยให้ตัวนี้ตาย
โอเค
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ทำอะไรแล้วน่าจะตีเลย
ได้ถ้าคิวในกองออกผมก็ชนะ
อ่า
ขอแค่คิวในกองออกผมก็ชนะละ
ก่อนก่อนก่อนที่มันจะตายแล้วผมจะหาร่างวิวัฒน์ให้ได้
รู้แล้วแหละแม่งขึ้น
คน
top
ไม่แต่
นี้หมื่น
บ่อยมาก
ว่าอันนี้จะขึ้นมือ
คนนี้หมื่น รอทิกไป
มันเอออันนี้หาร่างพื้นฐานอันนี้หาร่างวิวัฒน์
มันคุยแบบ คิดที่คุย
สิบสามครับตี vanguard เลย
สองได
คือผมไม่รู้
สองได้เข้า
เพราะว่าผมชอบอยู่
ได้หนึ่งครับไม่มีอะไรได้สองครับฮิว
ก่อนที่จะ
มีฮิวอีกเหรอ
อะไรไม่ได้
เฮียอะไรเนี่ย
ฮิวให้เป็นให้เป็นข้างนี้ครับ ได้ที่สามครับ front แถวหน้าบวกหมื่นครับ
ได้โอเวอร์แล้วแทบอยากยอมแพ้
โอเค
แซวไม่เข้า
ครับผม
ไหนๆก็
จากนั้นคนนี้สิบแปดตี van ครับขอหมื่น
ไปให้คุ้มค่า
ตกคิวรอดเลย คิวพลังแวนครับ
เอ้า ของจริง
ยืนยี่สิบสาม
ดูดดูด
แถวหน้าบวกหมื่น
ตึงตัวนี้ตึงมาก
อันนี้สิบหกใช่ไหมครับ
ดูดหนีหมด
ใช่ครับ
สิบแปดตีข้างครับ สิบแปดตีข้างครับ คนนี้มี front หมื่นเป็นสองหมื่นคนนี้ไม่เข้าไม่เป็นไร คนนี้หนึ่งฮิวหนึ่ง front ครับ
อันนี้
สิบแปดสองแปดสามแปดสามแปดตี van ครับ
เดี๋ยวนะ front heal สามแปด
ครับผม
สามแปดเท่าสี่สามครับ
จบ turn ครับ
เด็กเหลือสามใบ
ไม่
เฮ้ย
เข้า turn จั่วจั่วเพอชนะเลยโอ้ ไหนเพอกูว่าสัตว์ กูไม่สนอ่ะออินในที่บ้านหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่
จ้าเอ๋
ห้าหกเจ็ดส่งกล้องเลยก่อน
มี trigger หรือไม่
เอามาตีเลย มีอยู่แล้ว trigger อะ
ไม่โสดไม่โสด
ขอดูหลุมหน่อย
เด็กไม่มีเจ็ดใบก็เปิด
ครับผม
หนึ่งสอง ใบหนึ่งอยู่ในหลุมปะ
โอเคเนาะ
ขอดู damage หน่อยได้ไหม
อะไรครับ
damage เปิดให้หน่อย
ได้ครับอ๋อ
พี จี หมดกองแล้วอ่ะ
ติดจี
คอครับ
เฮ้ยมาแล้ว
คอครับ
ต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมปล่อยได้หนึ่ง damage ได้อะไร
ผมมีคีย์อะดิ
เก้าสิบ
ขอขอเช็คหน่อยนะครับ
โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยนาสั่นเลย
ตีเลยครับร้อยร้อยเจ็ดสิบ
สักครู่นะครับ
คีย์ในกล่องเหลือสองใบ
ถึงร้อยยี่สิบ
โอ้คีย์ในกล่องเหลือสองใบด้วย
คีย์ในนี้หนึ่งเอ้ยคีย์ในนี้ศูนย์ละอันนี้มีคีย์ใบเดียว
แล้วไอ้ตัวนี้เก้าสิบ
อ่าโอ้ออกไปแล้ว
ตีมันบอกว่าถึงสามสิบ
สักครู่นะครับ
ใช่ร้อยยี่สิบก็คือถ้าถ้าเนี่ยจะไม่เข้าแต่ถ้าสองจะเข้า
ฮิว อ๋อฮิวสี่
อีกใบหนึ่งนะเพื่อเพื่อตี
รอดก็ชนะไม่รอดก็แพ้
วิธีการสนใจจริงแล้วนะ
คีย์ออกไปแล้ว หมดมาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
นี่ผม
สิบห้า
ห้า เออ
ขอดูอันนี้
ไม่มีอะไรเลย normal ล้วน
เหลือหนึ่งใบ
เหลือหนึ่งใบท้วน
ๆคิดอะไรไม่ได้อะไรล่ะคิดว่าไม่อะไร
โอเคครับ
ไปเลย
ยี่สิบหกครับ
สองมือทบไป
พี่ตัดไปแล้วผมรู้อยากรู้พี่ตัดอะไรไหมผม
ยี่สิบหกยี่สิบ
สี่ใบเท่านั้น ขอแค่สี่ใบนะมี trigger
ยี่สิบหก
สี่ห้าหก
ถ้าตัดเกมไว้ใต้กองเลย
รอบแรกเหรอ
ปัดห้าพันด้วยลืมนึง
เดี๋ยว อ่ะแพ้ก็แพ้ไม่กล้าครับรอบแรก
คีย์ยัดแวนครับ
พี่พยายามอัดเกม
ไปแรกเลยเนี่ยนะ
บอกครับโอ้สุดยอดขอบคุณครับ
ครับ
บอกแล้ววันเนี้ยวันของกูนี่
กลับกองเลย
ถ้าเมื่อกี้